Don't miss.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ Don't Miss ขออาสาพาทุกคนมาร่วมสัมผัสประสบการณ์ขีดสุดความเร็วไร้ขีดจำกัดบนโลกออนไลน์ ครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ ในงาน Beyond the Best by TrueOnline ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยิน Ultra High Speed Internet ที่มีความเร็วสูงสุดถึง 50 เมกะบิตต่อวินาที ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้นะคะ และในงานนี้ได้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้ทดลองดาวน์โหลดและอัปโหลดคอนเทนต์ขนาดใหญ่ได้เร็วแรงเต็มพิกัดค่ะ และยังได้ลองสัมผัสประสบการณ์จริงกับ Ultra High Speed Internet ขนาด 50 เมกะบิต ผ่านการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกระดับ High Definition ที่ได้เหมือนมาลุ้นติดขอบสนามเชียวละค่ะ
Ultra High Speed Internet ความเร็ว 50 เมกะบิตทำให้ผมก้าวผ่านข้อจำกัดต่างๆ ครับ
ช่วยให้ชีวิตคุณง่ายได้เยอะเลยค่ะ
สุดยอดครับ
รายละเอียดเพิ่มเติมคลิก www.trueonline.com/ultrahighspeed หรือว่าโทรไปได้เลยที่ TrueOnline Care Center 1686 ค่ะ